ตัวแล้วก็
472มีไหม472
ไม่น่าจะมีแล้ว
หมดตัวน่ะ
หมดเลย
อ้าวมันเลขดังมาจากไหน <laughs>
067
5มาจากไหนงง
กะไอหิน
067
ปลา2ตัวหิน5หิน6
0
โอ้วางผิดที่เลยวางเอาวางก็วางไปแล้วมือมันไปแล้ว สี่ เอาเลขกลุ่มสอด เหลือตัวหนึ่งเราจะใส่อะไรวะ มันตัวกันตัวหนึ่ง จะดูลูกก่อนนะ ต้องแทงกลุ่มนะนี่พอแปลยากเพราะว่าปลาแปลอะไรไม่ได้
ปลาสองตัว
มหิดลพ่อของรัชกาลที่8ที่9แม่ก็ ถามว่า8คือปลาแล้วล่ะ2ตัวคือ2หินก้อนหินคือ9กับ6ผมไม่ได้ดึง5มาแต่ว่า คือเราจะเซตกลุ่มมีเลข4ก็มาจากเลขกลุ่ม เลข1ก็มาจากน้ำหรือเลขกลุ่มเหมือนกันนะจ๊ะเลข1อะนะครับอยู่ประมาณนี้ผมดึงเซตมาประมาณนี้ก่อน แล้วเลือกรถนี่ล่างก็อยู่ประมาณนี้ ขาดตัวเดียวไม่ได้เขียนใน14มั้งนี่ ต้องคิดออกว่าคู่14นี่ยังไม่ได้เขียนเลย4แต่ว่าบนคงก็เยอะเซตไปจุดนี้ก่อน ทำไม่รู้ที่ไปที่มาก็อยู่ประมาณนี้8 8จะเป็นตัวยืนหน่อยไม่8ก็4เป็นตัวยืน งานนี้ ตามผมคิดไว้นะ แต่เราค่อยมาเซตบันไดว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า ค่อยว่ากันเพราะว่ามัน อะไรก็เกิดขึ้นได้กับลูกกลมๆนะอยู่ประมาณนี้นะ ที่มันไหลลงมานะครับ คือผมวางชอบอยู่ประมาณนี้นะผมเอาตัวเมนหลักวางไว้ก่อน ถ้าลักษณะการบีบบันไดเราก็จะมาวางกลุ่มเป้าหมายว่าจะมีกลุ่มไหนที่เขาแยก มันคล้ายๆกับหัวที่ออก597นั่นแหละคล้ายๆกันแล้วก็เราจะเซตกลุ่มว่ากลุ่มไหนน่าจะแยกเราจะมาเขียนอีกสักกลุ่มหนึ่งได้ไหมได้ กลุ่มนี้ผมจะเล็งกลุ่ม8ไว้ก่อน แล้วถ้าเราจะไปเล่นกลุ่ม9 9จะมาอีกหรือเปล่าก็ได้ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะสัมผัสกันอยู่ มีไม่กี่ตัวนะตามผมมองดูเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเราจะบีบบันไดดูฝันว่าล่างออก46ข้างบนออก84ก็จบไปประมาณนั้น
หรือลุงบอกว่าแบบง่ายๆไปก่อน
แบบง่ายๆไปก่อน
ตื้นๆไปก่อน
กองสลากเกิดพ.ศ. 2482โอเคจ้ะประมาณนั้นข้อมูลก็ แล้วการไล่ตัวเลขลูกกับลูกกลมๆมันก็ถือว่ายากเนาะเราก็เป็นการเดา
แม่น นะ ใช่ครับ
ผิดถูกไม่ว่ากัน เดี๋ยวเราก็จะแนะนำ ดาวสีขอรภูมิยกไหมอาจารย์เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวให้มันแน่นก่อน <laughs> ถ้าแน่นเมื่อไหร่ก็อาจจะให้ยก
อ่า
ฝันไปหมดให้สนัดฝันคนพัน เอาหลักลุงป๋องดีกว่าอ๋อจ้าจ้าฝันมันต้องไม่หลอกวันนี้
ปลาไม่เคยหลอกเนาะ
ถ้าหลอกอีกก็ไม่รู้จะพูดไง
ไม่หลอกหรอปูอะหลอก
โอ้นี่หลอก ป่าไม่หลอก
อืม
เบิ้ลหาบหรือเปล่าได้ไม่ว่าจะเป็น
เออ
848 686 686 868อะไรแบบนี้ได้
ปกฉลากชัดไหมคะนี่ ชัดไหม
รูปปกฉลากเนาะ
ดูปกดูปก
484ได้ไหมได้884ก็ได้ นะครับได้ถ้าเบิ้ลหาบเราก็ต้องกันไว้หมดละไม่ว่าจะเป็น884 484 448ได้ ตัวหลุดเขาก็จะมี449อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็น หวยผมเคยถูกอ่ะ49นะผมที่ส่งไปให้บางคนรุ่นที่แล้ว ก็จะพิมพ์ผิดเป็น499หรือจะออกงวดนี้ไม่รู้พิมพ์ผิดตรงนี้อ่ะ นะครับแก้ไขนะครับเป็น449นะครับบอกทุกคนนะครับ
เอาไปอย่างนี้เลย
เนี่ยตัวนี้ระวังนะ ก็ระวังโซนนี้แหละเนี่ยโซนเขาเนี่ย แล้วงวดหน้าก็น่า ถ้ามาแบบนี้ครับผมมองดูสเต็ปยังไงก็บ้านเลขที่ผมต้องมางวดหน้า เลยจะงวดนี้เป็นเลขล่างนะ มันจะพัวพันกันนิดหน่อยแต่ส่วนมากน่าจะเป็นงวดหน้านะผมว่าน่าจะเต็ม
ครับ
ผมดูกลุ่มเลขแล้วก็งวดนี้ ถ้าเราเขาจะฉีกไปที่8 8เขาก็จะมี ตัวนี้ตัวยั้งแล้วก็จะมีมาอีก9ตัวที่เราพูดกันถึงคือ947 749อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ถ้าไปหลุดที่98ก็จะเป็น198 298อยู่ประมาณนี้นะกลุ่มเขามีแค่นี้จริงๆนะครับ786ได้ไหมไม่รู้นะมันเป็นไปได้หมดนะหวยลูกกลมๆอ่ะไหลลงมาก็เข้า
นะหมุนสองครั้งด้วย
46นี่สวยนะ46เป็นเลขที่ผมชอบอยู่นะ แต่เล่นยาก46 46กับ49มันตัวเดียวกันนะผมไปเลยเขียนกันไว้ให้ด้วย
กันด้วยไม่ให้หลุดไม่ให้หลุด
คือ46กับ49คือตัวเดียวกันถ้ามาตำแหน่ง2ตัวหมุน1ครั้งก็ถือว่าโอเคเลย นะครับอยู่ประมาณนี้พ่วง4บนหลัก4ล่างหรือเปล่างวดนี้8เป็นตัวประกอบอยู่หลัก10หรือเปล่าแบบนี้นะ98ได้ไม่ได้ได้98นะครับลองจับดูในอาจารย์แม่นะครับเพราะว่าบางครั้งผมก็แปลไปตามซื่อๆอ่ะ บางครั้งผมอาจจะคอมเมนต์ตัวเลขไม่ถูกก็ได้แต่ว่าข้อมูลสำหรับที่ผมคิด อะไรแปลผมก็ถอดมาจากรูปนะครับและก็แนวคิดของผมอะ ฝันว่ายิงปืนลุงตี35 71 38ออก57จ้าแม่นมากจ้าก็น่าจะประมาณนั้น <laughs> ก็งวดที่แล้วใครฝันยิงปืนก็ตี35 71 38ก็ ตรงนะถือว่าตรงอะ
ก็มานะ ดูแต่อาจารย์แม่ก่อนนะ
นะ อาจารย์แม่ไปก่อนนะ
มีเอียงไหมวันนี้หรือว่าไง
ถ้าเอียงมันจะเป็นอะไร
อ๋อถ้าเอียงก็จะเป็นอย่างนี้
7 อ๋อเนี่ยยังไม่พูดกันคือสำหรับตัวเอียงเดี๋ยวยังไม่พูด เอาตัวแบบที่เราชอบไปก่อน
ครับ เอาแบบตื้นๆไปก่อนนะนี่
เน้น 8แบบตื้นๆไปก่อนนะ
ไล่ตื้นๆให้เลยนะนี่ มาหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
อ๋อ45 46ถามว่าได้ไหมก็กันเอาได้ถ้า46เป็นตัวเด่นแล้วก็เราจะกันแต้มอะไรก็ได้นะ ถือว่าได้ลองมองเองด้วยนะไม่ใช่ว่าผมกำหนดให้แล้วอย่าไปเอาตามกลุ่ม9กับ7กับ4เดี๋ยวเราเพราะที่เราวางไว้งวดนั้นมันออก 597นี่เราต้องไปดูพฤติกรรมการออกตัวเก่าว่าจะมาหรือเปล่าออกอีกหรือเปล่า
ครับ
มาแบบ2ตัวแทรกกลางหรือเปล่าหรือจะมาแบบไหนอะ เราต้องดูพฤติกรรมตัวนี้ก่อนว่าจะเป็นลักษณะไหนนะอยู่ประมาณนี้
ใช่
แล้วก็จะมีไฮไลท์เราก็จะอยู่ตรงนี้ล่ะแต่ว่าเราต้องพยายามหา <laughs> ให้เจอนะว่าจะคืออะไรอยู่เดี๋ยวผมกำลังดูแก้โจทย์ แล้วก็นั่งดูผมว่างจากออนไลน์ผมก็จะนั่งดูเพราะว่าเซตผมเซตเป็นเล่มแล้วสวยงามมาก
เดี๋ยวเราก็
ตัวหนังสือชัดเจนนะ
จะปล่อยไปเรื่อยๆ
ครับตัวนึงผมขีดนี่ในการขีดขั้น5งวดก็จากที่ FC ที่เอาข้อมูลไปแล้วผมจะให้ขีดขั้น5งวดต่อจากที่ผมขีดให้เป็นตัวอย่างวันนี้ผมจะขีดให้เป็นตัวอย่างนะนับ1 2 3 4 5ขีด1 2 3 4 5ขีดถ้าตัวเลขตัวไหนผิดคือผมจะเริ่มค่อยๆแก้ไปทีละตัวบางครั้งก็พิมพ์เยอะหลุดมั่งก็ไม่ว่ากันนะแล้วค่อยๆแก้ไป ครับนี่ ครับอยู่ประมาณนี้ทุกอย่างคือเจาะมีที่เจาะหมดผมจะเจาะหมดทุกที่นะครับหลักการ อะไรจะได้ที่เราใส่ความคิดไปได้มันก็จะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เราสามารถซื้อลอตเตอรี่โดยที่มีเปอร์เซ็นต์ถูกอะ ค่อนข้างจะสูงนะตามความคิดผมแต่ไม่รู้จะโม้หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้อันนี้คือเป็นความคิดผมอะ
ใช่
เอาโซนนี้ก่อนเนาะคู่กับ2ตัวหมุน1ครั้งก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อาจารย์แม่คู่ตัวนี้
ที่ดูดีๆมันเป็นเลขตัวเดียวนะแต่แจงให้ทั้งหมด
ก็2 แจงให้เฉยๆเป็นเลขตัวเดียวกัน
นี่สำหรับก็มองกันนะ
กันไว้ให้หมดแล้วกันไว้ให้หมดแล้ว
ก็ดูดีๆไม่เยอะนะ อ๋อก็ลุงป๋องนะ
เลข 3ตัวไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากวันนี้ งดซื้อ89ก็ซื้อ889 989แบบนี้ไปเลย ซื้อ449ก็ซื้อ949 449แบบนี้ซื้อไปเลย3ตัวก็อยู่แบบนี้เลย ขอดูจานแม่อีกแล้ว
คนเข้ามาทีหลัง
อ๋อ 268เป็นไปได้แล้วเบอร์โทรจำผมจะมาต้องดูถูกนะ
ตอนนั้นมันเคยมา
<laughs> ตอนนั้นพอผมพูดก็ออกจริงๆ6 แต่วันนี้ผมลองมองว่าเป็นไปได้เลยจะออก68มันเป็นไปได้เลยจะออก86นะนี่เราต้องพูดแบบนี้
มันมาจริงมันจะบิดอยู่แต้มเดียว
เขาเรียกว่าเรียกให้เลขมันออก นะครับอยู่ประมาณนี้ดูอีกรอบนะสำหรับอาจารย์แม่ แต่ไม่รู้นะถูกไม่ตอนหน้าตื้นสำหรับคนที่ชอบหน้าตื้นก็รอนะให้รอ
นี่บางคนชอบไม่เหมือนกันนะลุง
มันชอบไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบอาจารย์แม่
บางคนก็ชอบบันได บางคนก็ชอบกรอบ
ก็บางคนก็ชอบ อาจารย์แม่ก็ไปเขาก็ไปจับประเด็นที่ศูนย์เขาก็605 506กลับหัวก็905ก็ได้ ใครมาจับประเด็นสุดท้ายนี่แหละ
ก็มาฟัน
หายใจไม่ทั่วท้อง925
ล่างให้ศูนย์เนี่ยเมื่อกี้นี่ถือว่าเด็ดนะ
รอหน้าตื้นจ้ะหน้าตื้นอาจจะจัดให้อีก
จ้ารอจ้าใจเย็น
ผมก็ต้องคิดเหมือนกันว่า เขาจะทำอะไรดีกว่าเราจะไปยังไงดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีหน้าตื้นโผล่ให้เราเห็นนะ
ๆง่ายๆ
ก็เบื้องต้นเราก็เบสิกไปก่อนแล้วค่อยมาจับดูว่าหน้าตื้นเขาจะคืออะไร
อันนี้คือเอาไป ตื้นๆง่ายๆไปก่อน
ศูนย์มีสิทธิ์มาได้ล่างมีสิทธิ์มาได้ล่าง ถ้าจะมาแทรกกับกลุ่มนี้ได้พ่วงเขาเรียกว่าพ่วงศูนย์ได้ ตัวพ่วงเขาจะมีตัวเลขตัวไหนเดี๋ยวก็ไปใส่ ทำไมก็ต้องศูนย์อยู่หลักหน่วยอะถ้าเขาพ่วงนะ อ๋อขออาจารย์แม่เข้ามาไม่พร้อมกันเนี่ยอาจารย์แม่ยกบ่อยจัง
ยกบ่อยจังอ่ะ ดูอาจารย์แม่เนี่ยอ่ะ
เอาอีกรอบ
ดูไม่ทันก็ไม่เป็นไร
อ๋อกลุ่ม 7เดี๋ยวขอเวลานะ หวยเขาจะมีกลุ่ม8กลุ่ม7กลุ่ม9นะงวดนี้
มันจะเป็นกลุ่มๆ
เขาจะเป็นกลุ่มเซตเดี๋ยวผมจะจัดให้ อันนี้ผมมาเลือกกลุ่ม8มาโชว์ก่อน